แล้วพอดอ่ะพอดอยู่นี่
โอ้ยไปรับไหน
เออซ่าไว้รับไดมั่งดิ
ใช่ไปรับไหน
เดี๋ยวให้คันหน้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวมาทำงานขายได้นะ
บอกว่าโบ๊ทโบ๊ทเรียกพิซซ่าให้ไปแก๊ป
ได้
โอ้เขาก็รู้หมดแล้วเนี่ยว่าเตรียม
เอ้วเวลาสุดท้าย
ถ้าโบ๊ทนี่โบ๊ทเอล
เอาดีป่ะมาดิไอ้เหี้ยกำลังจะพูดเลย
ใจตรงกันจัด
ใจตรงกันชิบหายเหี้ยเพื่อนรักจัดเลยอย่างเงี้ย
เพื่อนรัก
เข้าเลย
เอลลันปัดลันปัดลันปัด
มาน้อยแต่มาใหญ่
กินได้ใช่ไหม
อยากดูอะไร
ตั้งแต่เอาที่ลงมาทำไม
กินได้ไหม
กินได้
จ้าลืมอะไรอ่ะ
นี่ไง
ได้เอามาทุกวัน
หูสิ
ได้เอามาทุกวัน
พี่ลืมเป็นตก
เอาหูข้างที่ยาว
มันยาวเท่ากัน
จริงเหรอ
ห้าหก
ใช่
เด็กเคยเห็นแต่มันไม่เท่ากัน
มันยาวเท่ากัน
อีกอันหนึ่งให้เพื่อน ขุนพันธ์ไม่ยอมแบ่งให้เพื่อนฉัน
อุ้ยเท่ากัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งสองสามสี่
ไดเท่ากับสองกระเพาะ
หนึ่งสอง
ที่ลูกผมเท่ปะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาไปอันหนึ่ง
ลูกผมเท่ปะ
เฮ้ยทำไง
เข้าหา
ตัดเอาเอง
ไม่ดี
ตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมจากตลาดสองอัน
อย่างนี้เป็นตัว
เอาไปเลยพี่
หมูมวนวิหกคุณตกมา
อะไรเดี๋ยวขอชิมก่อนเลยว่าชอบไหม
พี่บิวเต้าหูเท่ากับเต้าหูฟองเขียว
อะไรนะ
อร่อยนะ
พี่บิวเท่ากับเต้าหูฟองเขียว
อืม
ดูได้ไง มันจะเป็นหูฟังของพี่ก็ได้
โอ้นะ อย่าลืมกินนะ คนละสามสิบห้าเด้อ
เดี๋ยว
โอนมาบัญชีพี่
เดี๋ยว
โอเค
พี่จะไปเอามะม่วง จะดูไหม
ไม่ดู
เผ็ด
สักหน่อยแล้วกัน
เปิดประตูให้หน่อยพี่ขุนพันธ์บอก
ลองพริกเกลืออื่นไหม
ขอตัวตึงแล้ว
ไม่รู้พริกเกลือเลยอ่ะเนี่ย
เฮ้ยไหนไม่เข้าเลย
กะปิแห้งไหม
ไม่ไม่ไม่เช็คไหนดิ
ไหน
น้ำปลาหวานก็มี
เขายังเป็นบทช้าเลย
เข้าผิดเกียวเกมไม่กินเหมือนเราเกมหมดช้าเฮ้ยปล่อยเมียก็ได้มั้งหรือไง
มันย้อยอยู่ปะล่ะ
มันร้อยขี้หัวเยี่ยวไหม
เวลาที่พี่ไดทำหน้าตายังไงคะ อะไรน้องปาล์ม
เอาเอาตัวปล่อยปล่อยเลยแล้วเอาตัวเล็กไว้ข้างใน
เอามันก็ปวดเยี่ยวเหมือนกันนอกสองตัวนะ
ก็ตัวใหญ่ก็ไว้ข้างใน
อะไรสิบสองข้างบนคืออะไร
เอาไปเลยไว้ข้างในเลย
เลยสิบสองบวกไหม
ตัวเล็กมันป่วนมากไง
มันก็ออกได้อยู่ดี
ก็ให้ตัวใหญ่มันขี้ได้ ตัวใหญ่มันข้ามได้
ตัวเล็กมันก็ข้ามได้
ข้ามได้
ข้ามได้
ไม่ค่อยข้าม
ทำเสียงตบเป็นไหมครับทำให้ดูก่อนสิครับ
ข้าม
ก็ข้ามมันก็ข้าม
อ้าวทำไมไปอยู่ในนี้อ่ะ
โดนขัง